สาวลาวหัวใจเขมร บีบน้ำตาเรียกร้องความสนใจจากต่างประเทศ หวังให้ต่างประเทศเข้าใจว่าประเทศไทยรังแกเขมร ไปชมคลิปกันครับผม
មែនទែន ខ្ញុំក៏ជឿកាន់សាសនាពុទ្ធ ខ្ញុំជឿមែនទែនថាអ្វីកើតឡើង អ្វីកើតឡើងមានហេតុមានផល មិនមែនចេះតែកើតឡើងទេ។ អាចមកពីជាតិមុនខ្ញុំគឺជាម្នាក់ចូលចិត្តបៀតបៀនគេ ធ្វើបាបគេ ដោយសៀមព្យាយាមបៀតបៀនកម្ពុជាឥឡូវនេះ វាអត់ចឹងណា ចឹងជាតិនេះខ្ញុំទទួលអ្វីគ្រប់យ៉ាង ខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើដាក់គេ ចឹងខ្ញុំអត់បន្ទោសគេ អត់បន្ទោសគេតែម្ខាងទេ អាចមកពីខ្ញុំដែរ ចឹងទទួលយកឲ្យបាន ទទួលការឈឺចាប់ ទទួលការធ្វើបំពានវិញ ទទួលអ្វីគ្រប់យ៉ាង ខ្ញុំទទួលយកបាន ខ្ញុំជឿមែនទែន ខ្ញុំក៏
จักอันใดอยากเว้า จักอันใดอยากหัว จักอันใดอยากไห้ บีบน้ำตากันเข้าไปเด้อนะ อันที่จริงแล้วก็บ่แม่นเรื่องของคนลาวหรอก แต่สาวลาวคนนี้นะครับ เอาผัวเขมรออกหน้าออกตาแทนเขมร สบายดี สำบายดี FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยล่ะครับผม ล่าสุดพี่น้อง สาวลาวหัวใจเขมรนะครับ ออกมาบีบน้ำตาทั้งฮ้องทั้งไห้นะครับ จักอันใดอยากไห้อยากหัว อยากเว้าพี่น้องมีครบนะครับ คือเบิ่งแล้วนะครับพี่น้อง คือสาวลาวคนนี้เนาะ ก็เข้าใจนะว่าไล่ผัวคนเขมรนะครับ แต่อย่าลืมว่าตัวเองก็เป็นคนลาวเนาะ บ่ต้องออกหน้าออกตาแทนขนาดนี้ก็ได้ดอก บ่ต้องเสนอหน้าออกไปขนาดนี้ดอก บีบน้ำตาเรียกร้องความเห็นใจนะพี่น้อง คือบ่าวลำก็ฟังออกนิดหน่อยนะครับ คือคำว่าอีหยังนะ เสียมเบียดเบียนเขมร อีหยังประมาณนี้นะครับ คือที่บ่าวลำฟังออกเมื่อตะกี้นี้นะ แล้วคำอื่นบ่าวลำก็ฟังบ่ออกหรอก แต่ว่าเบิ่งจากสภาพนะครับ เบิ่งจากสภาพ คือจั่งแบบบีบน้ำตา เรียกร้องความสนใจนะครับ คือเบิ่งท่าทางแล้วเนาะ สาวลาวคนนี้นะครับ ที่ออกมาเว้าว่าเสียมเบียดเบียนเขมรเนี่ยนะครับ ไปเบียดเบียนบ่อนใด นะ อยากฮู้คือกัน และถ้าว่าในเรื่องของอีหยังชายแดนบ่นะครับ ถ้าว่าในเรื่องของชายแดนนี่ เบียดเบียนบ่อนใด เขาแค่ทวงแผ่นดินของเขาคืน อันนี้บ่เขาเบียดเบียน ลองคิดดีๆ นะ คนที่เบียดเบียนคือเขมรมากกว่านะ ที่ว่าไปเบียดเบียนประเทศลาวตอนเนี้ย ตัวนั้นคือบ่เห็นเว้าออกมา หรือว่าย้านอยู่เขมรบ่ได้ ย้านหยัง ถิ่มคอเขมรบ่ได้บ่ อยากฮู้คือกัน สิ่งที่เขมรเฮ็ดใส่ประเทศลาวน่ะ เป็นหยังคือบ่บีบน้ำตาแหน่ อย่าลืมนะว่าเขมรน่ะบ่ได้ทำใส่ตั้งแต่ประเทศไทยนะ ประเทศลาวเขมรกะเบียดคือกัน เป็นหยังคือบ่เว้า เว้าแหน่ติว่าเขมรน่ะเบียดเบียนประเทศลาวน่ะ เว้าแหน่ติ คือบ่เว้า โอ้ย เบิ่งท่าทางพี่น้อง ออกหน้าออกตาแทนขนาดนี้นะ บ่ต้องกลับไปลาวเด้อ อายเขานะ อายเขา บ่ต้องกลับไปประเทศลาวก็ได้ คนแบบนี้นะครับ เชื่อว่าคนลาวหลายคนบ่ต้อนรับแน่นอน คือนิสัยแบบนี้นะครับ กลายเป็นนิสัยของคนเขมรไปแล้วนะ นิสัยของคนเขมรจั่งใด คือแบบบีบน้ำตาเรียกร้องความเห็นใจจากต่างประเทศ หวังอยากให้ต่างประเทศเนี่ยเห็นมกเห็นใจ และหวังให้ต่างประเทศเนี่ยมองประเทศไทยเป็นประเทศที่บ่ดี นี่แหละครับคือนิสัยของเขมร และสาวลาวหัวใจเขมรคนนี้นะครับ ก็เป็นแบบนั้นไปเรียบร้อยนะครับ ทั้งๆ ที่บ่แม่นประเทศตัวเองนะ ตัวเอง ถ้าสิเว้าอีกอย่างหนึ่งก็แค่เป็นคนอาศัยชั่วคราว เพราะว่ามีผัวเป็นคนเขมรแม่นบ่ ถ้าวันหนึ่งมื้อใดเขาเบื่อนะครับ เขาบ่มักละ เขาไล่หนีก็คือจบ เขาไล่หนีแล้วก็คือจบ แต่สาวลาวคนนี้นะครับ ยังออกหน้าออกตา ออกมาเว้า ออกมาประณามเขมร ประณามประเทศไทยนะครับ บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเบียดเบียนประเทศเขมร เว้าออกมาได้จั่งใดนะ เว้าออกมาได้จั่งใด ความคิดมีส่ำนั้นบ่ บ่แม่นประเทศตัวเองนะ บ่ต้องออกหน้าออกตาแทนขนาดนั้นก็ได้ บ่ต้องทำเป็นบีบน้ำตาดอก เขาเบิ่งออก เขาเบิ่งออก เขาบ่ได้โง่ขนาดนั้นนะ คนที่โง่ตอนเนี้ยก็คือตัวเองนะ ฝากถึงสาวลาวหัวใจเขมรคนนี้นะครับ ติดคอเขมรแล้วกะ โอ้ยนะ จักสิเอาคำใดมาเว้าพี่น้อง จั่งสิสะใจกับคนแบบนี้นะครับ คือสาวลาวคนนี้นะครับผมเนาะ ได้ผัวเขมรแล้วกะมีลูกนะครับนำกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าติดใจนะครับคอเขมร เพราะว่าเขมรเนี่ยนะครับ คือบ่าวลำก็บ่ฮู้นะว่าเขาเป็นเชื้อสายเขมรบ่นะครับ บ่าวลำก็บ่ฮู้คือกัน แต่สิ่งที่ฮู้ก็คือเขามีผัวเขมร แล้วก็เขาเป็นคนลาวทางภาคใต้นะครับ ซึ่งเป็นคนทางเขตชายแดนเขมรนะครับ คืออิหยัง แขวงหยังบ่าวลำก็บ่ฮู้คือกันนะ อาจจะเป็นแขวงจำปาสักบ่ หรือว่าแขวงอิหยังนะครับ หรือว่าแขวงอิหยังบ่ฮู้นะ นะครับ มันจะมีอิหยัง อัตตปือบ่นะครับ ทางภาคใต้ของประเทศลาวนะครับ ที่ว่าติดกับชายแดนเขมร แล้วก็ชายแดนไทยนะครับ ตรงนั้น และสาวลาวคนนี้นะครับผมเนาะ ก็ได้มาเอาผัวคนเขมรนะครับ มาอยู่ในประเทศเขมร แล้วก็นะครับ มาเว้าให้กับทางประเทศไทยว่าทางประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไปเบียดเบียนเขมรนะครับ ไปแย่งที่ดินของเขมรนะ และอิหยังนะครับ บ่าวลำกะฟังบ่ค่อยออกพี่น้อง บ่าวลำกะฟังบ่เป็นดอก ภาษาอิหยัง ภาษาเขมรนะครับ เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะ สาวลาวคนเนี่ยเว้าเป็นภาษาลาวนะครับ โดนทัวร์ลาวถล่มยับ ก็เลยบ่กล้าที่จะเว้าภาษาลาวนะ ก็เลยไปเว้าเป็นภาษาเขมรแทนนะครับ เพื่อหยัง เพื่อหลีกเลี่ยงทัวร์คนลาวที่ว่าไปเว้าให้นะครับ แน่นอนเลยทุกคนก็ต้องเว้าให้อยู่แล้ว เพราะว่าหยัง หนึ่งมาตัวเองก็บ่แม่นคนเขมรนะ บ่แม่นคนเขมร เพียงแค่เป็นคนอยู่อาศัย สิว่าแบบนั้นก็ได้ เพราะว่าหยัง เอาผัวคนเขมรนะครับ ไปอยู่อาศัยนะครับ ไปอยู่นำผัวคนเขมร และออกหน้าออกตานะครับ ออกมาด่าคนไทย ออกมาด่าประเทศไทย บอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ อิหยัง รุกรานที่ดินของเขมรนะครับ ไปเบียดเบียนเขมร หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง คือบ่าวลำก็บ่ฮู้หรอกว่าเขาเนี่ยนะครับ ไปเอาข้อมูลมาจากไส หรือว่าไปเล่าไปฟังมาจากคนเขมรแล้วก็เอามาเว้าต่อ อาจสิเป็นแบบนี้ก็ได้พี่น้องนะครับ จั่งใดก็ขอฝากถึงสาวลาวคนนี้นะครับเนาะ ทางที่ดีอยู่เฉยๆ ดีกว่านะ บ่ต้องออกมา บ่ต้องเอาหน้าเอาตาออกมาขนาดนี้ก็ได้นะครับ พี่น้องฟังแล้วคิดเห็นกันแบบใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขอขอบคุณครับผม